สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านนะครับมา setup หรือว่าลง Windows 11 กันนะครับผม จะมาทดสอบกับเจ้า Intel core ทู duo นะครับ อี เจ็ดพันสอง นะครับผม ก็ CPU ตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันหก นู่นเลยครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ เพื่อนๆก็ไปไล่เอานะครับ ว่ามันจะผ่านไหมนะครับ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวก driver หรือว่าอะไรยังไงไหมนะครับ แต่ตัวนี้ ที่ได้ทดลองมานะครับกับ Windows เซเว่น ก็ผ่านทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ คือเอามาทดสอบหรือว่าเอามา test นะครับว่ามันลงผ่านหรือไม่ผ่านยังไงนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่ BIOS นะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เป็นเมนบอร์ดของ เอช พี นะครับผม ก็จะกดที่กดที่คีย์บอร์ดนะครับ ตอนมันบูตขึ้นมานะครับ เอฟ สิบ นะครับผมสำหรับบูตเข้า BIOS นะครับ ถ้าจะบูตเมนูก็ อี เอส ซี นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Acer ก็น่าจะเป็น เอฟ สอง นะครับสำหรับเข้า BIOS แล้วก็ เอฟ สิบสอง สำหรับบูตเมนูนะครับ พวกเมนบอร์ดทั่วไปนะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์ประกอบนะครับ ก็จะเป็น Delete นะครับ แล้วก็ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ก็ว่ากันไปนะครับ ให้เรามาตั้งค่าบูตนะครับ Boot Device Priority นะครับผม ให้เรามาหาเลือกดูนะครับ ถ้าเมนบอร์ดใครมีมันจะขึ้น ยู เอส บี นะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับ แต่ตัวนี้มันเก่าเกินไปนะครับ มันมองไม่เห็นนะครับผม ก็เลือกไปที่ Hard Drive Group นะครับ แล้วก็กดออกนะครับ โดยการกด อี เอส ซี นะครับ แล้วก็มาที่ Exit Saving Change นะครับผม แล้วก็ Enter นะครับ ก็จะกด อี เอส ซี นะครับ เพื่อทำการบูตเข้าเมนูนะครับ กดย้ำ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 ไว้ครับ กว่ามันจะขึ้นมานะครับผม อ่า มันจะขึ้นมาแล้วสังเกตเห็นว่ามันจะเห็นตัว ยู เอส บี boot ที่เราสร้างนะครับ ก็คือ เอส เอ็ม ไอ ยู เอส บี disk นะครับผม ตัวนี้แล้วก็กด Enter นะครับ Enter อีกครั้งนะครับ หรือว่ากดคีย์ไหนก็ได้นะครับในคีย์บอร์ด ก็รอนะครับช่วงนี้ในหน้าบูตตัวนี้นะครับ มันจะเร็วจะช้าก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของเรานะครับว่าเราใช้ฮาร์ดแวร์อะไรนะครับ ถ้าใช้ เอส เอส ดี นะครับ หรือว่า Solid State Drive นะครับ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนะครับ หรือว่าแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับผมก็ให้เราเลือกภาษาที่ต้องการติดตั้งนะครับ แล้วก็ เวลาแล้วก็ รูปแบบนะครับ ในที่นี้ใครจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เลือกภาษาในการติดตั้งให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันถึงจะ ง่ายหน่อยนะครับผม หรือว่าใครต้องการเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเลือกเป็น ไทยนะครับ ก็กด next นะครับผม แล้วก็ install now นะครับผม ในหน้านี้จะเป็นถ้าใครมี ซี ดี key หรือว่า product key ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ I don't have product key นะครับผม มันจะมีให้เลือกอย่างนี้นะครับ คือ Windows สิบเอ็ด Pro แล้วก็ Enterprise นะครับผม มีแต่ หกสิบสี่ บิตนะครับ Windows สิบเอ็ด ไม่มี สามสิบสอง นะครับ ก็เลือกเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นรุ่น Pro นะครับ ก็ให้เราอ่านข้อตกลงนะครับ แล้วก็กด accept แล้วก็ next นะครับผม ในที่นี้นะครับ เราจะติดตั้งแบบ clean นะครับ ก็คือการ format hard disk นะครับ หรือลงใหม่นั่นเองนะครับ ให้เราทำการหา partition หรือว่า hard disk ที่เราจะลงนะครับ format แล้วก็กด next ไปได้เลยนะครับ ก็รอนะครับตัวนี้ช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ฮาร์ดแวร์ อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ หลังจากที่ ตัว Windows นะครับทำการติดตั้งลงนะครับ ผ่านไปแล้วประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับผม ก็จะมาถึงหน้านี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกภูมิภาคนะครับ ก็ให้เราเลือก ไทยไปนะครับตัวนี้ Thailand นะครับ กด yes นะครับผม ตัวนี้ก็ให้ทำการติดตั้งคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดหลักนะครับ ก็ให้เราเลือก ยู เอส นะครับ แล้วก็คลิก Yes นะครับผม แล้วก็เลือกภาษารองนะครับ ก็คือจะเลือกภาษาไทยนะครับ ผมก็ Add Layout นะครับ ให้เลือกเป็นไทยนะครับผม ไทยจะอยู่ในโหมดตัว T นะครับผม เลื่อนหาดูนะครับ ไทย Thailand นะครับ ก็ next นะครับผม เลือกตัวไหนก็ได้นะครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ Windows 11 ค่อนข้างที่จะบังคับให้ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ให้ทำการเชื่อมต่อไปนะครับ ใส่รหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็คลิก Next นะครับ เนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้พอร์ตแลนมันเสียนะครับผม ไม่สามารถทำการเชื่อมต่อแบบพอร์ตแลนได้นะครับ ก็เลยใช้แบบ ยู เอส บี Wi-Fi นะครับผม ระบบก็จะทำการเช็คอัปเดตนะครับผม หรือว่าไฟล์ใหม่ๆนะครับ ตรงนี้ต้องรอสักครู่นะครับ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทใหม่นะครับผมสำหรับใครที่สเปคดีกว่านี้นะครับ ก็อาจจะใช้เวลาในการติดตั้งไม่นานนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ให้ระบบทำการติดตั้งไฟล์ที่จำเป็นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เรา ใส่ชื่อ อุปกรณ์หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ next ไปนะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งอีกรอบนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็ให้เลือกไปที่ Setup for Personal Use นะครับผม แล้วก็กด Next นะครับผม มาถึงหน้านี้นะครับก็ให้เรา ทำการ กรอกอีเมลนะครับผมที่เป็น Hotmail หรือว่าบัญชีของ Skype ลงไปนะครับ แต่ถ้าสำหรับใครไม่มีนะครับ ก็ให้เลือก ลงแบบออฟไลน์เอานะครับ ตั้งชื่อคอมพิวเตอร์นะครับผม หรือว่าชื่อของคุณนะครับผม กด next นะครับ password ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ระบบก็จะทำการตั้งค่านะครับ โปรดรอสักครู่นะครับ ทำการเลือกฟังก์ชันต่างๆนะครับ หาอุปกรณ์หรือว่า ออปชันต่างๆนะครับ ผมจะไม่เปิดใช้งานนะครับ ก็ รอไปเรื่อยๆนะครับผม ในหน้านี้นะครับจะเป็น อัปเดตในตัวนะครับผมมันจะติดตั้งอัปเดตให้เลยนะครับสำสำหรับ ไฟล์ที่เราลงอาจจะเก่าไปนะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวล่าสุดนะครับก็รอให้มันอัปเดตไปด้วยนะครับ หลังจากที่ตัวอัปเดตทำการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง หรือว่าไฟล์อัปเดตเสร็จนะครับก็จะทำการติดตั้งนะครับ ขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาสักครู่นะครับถ้าใครไม่อยากรอนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งแบบออฟไลน์หรือว่าไม่ต้องต่อเน็ตนะครับ แต่ว่า ไฟล์หรือว่าระบบอาจจะไม่ใหม่นะครับ แนะนำให้ติดตั้งแบบ ออนไลน์ไปเลยนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ หลังจากที่ เครื่องได้ทำการติดตั้งแล้วก็ อัปเดตเสร็จนะครับผมก็จะรีสตาร์ทแล้วก็เข้ามาหน้านี้นะครับ ก็รออีกเช่นเคยนะครับ หน้าจอติดตั้งนะครับผมก็จะมากับแอนิเมชันสีแบบ วิบวับวิบวับนะครับตัวนี้ ไม่เหมือน Windows ในรุ่นก่อนๆนะครับ ค่อนข้างทำมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ถ้าติดตั้งแบบออฟไลน์นะครับผมก็ไม่น่าจะใช้เวลานานประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีการอัปเดตแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มาใหม่นะครับผมแล้วก็ติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเป็นการติดตั้ง สองครั้งนะครับผม ก็จะนานหน่อยนะครับ ในที่สุดนะครับผม ระบบก็ได้ทำการติดตั้งแล้วก็อัปเดตเสร็จนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงนะครับเคสนี้ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมกับเจ้าตัว Intel core two duo นะครับผม สามารถที่จะรันบนระบบปฏิบัติการ Windows 11 ได้นะครับผม แม้จะผ่านมา หลายปีแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นคุณปู่นะครับ แต่ยังไม่ถึงกับ Intel Pentium โฟร์ นะครับ แต่ตัวนั้นคงจะไม่ไหวนะครับผม เพราะว่าตัวนั้นจะมีแค่ Single Core นะครับ แล้วก็มี แบบ core เทียมมาอีกหนึ่ง core นะครับ ไม่ใช่ core แท้เหมือน core two duo นะครับ โดยสเปค Windows 11 นะครับ ก็ จะรันบน Windows ที่มีแบบ สอง core นะครับ แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับผม โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสำหรับเจ้าตัว Windows 11 นะครับ หน้าตาก็จะไปทาง พวก Mac หรือว่า Linux นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว Windows แล้วนะครับ ใหม่ๆก็จะค่อนข้างที่จะอืดๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าระบบยังไม่ลงตัวนะครับ นี่นะครับ ซี พี ยู Intel Core ทู Duo นะครับ อี เจ็ดพันสอง นะครับผม ตัวนี้ผม ลงแรมไว้ที่สองกิกนะครับ หรือเพื่อนๆจะลองหามาเพิ่มก็ได้นะครับผม อย่างต่ำสุดก็น่าจะประมาณสี่กิกนะครับ สำหรับการใช้งานในขั้นพื้นฐานนะครับ ตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับผมสำหรับพวก ธีมหรือว่า ตั้งค่าต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู Device Manager กันดีกว่านะครับ ไปที่ About นะครับ Advanced System Setting นะครับผมแล้วก็ Hardware นะครับ Device Manager นะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับผม ตัวนี้การ์ดจอจะเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon เอช ดี ห้าสี่ห้าศูนย์ นะครับ แต่ก่อนเขาจะไม่ได้ชื่อ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็จะเป็น เอ ที ไอ นะครับผม Radeon เอช ดี ห้าสี่ห้าศูนย์ นะครับผม ซี พี ยู ก็จะเป็นแบบ core two duo หรือว่าแบบ two Core นะครับผม ก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็น่าจะแค่ลงไดรเวอร์ในบางส่วนนะครับที่ยังไม่พบนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นไดรเวอร์เสียงนะครับ แล้วก็ ตัว ยู เอส บี Wi-Fi เลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอนะครับ ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ ถ้าเราติดตั้งแบบออนไลน์นะครับผม มันก็จะดึงพวกไดรเวอร์หรือว่าดาวน์โหลดไดรเวอร์มาให้นะครับ ส่วนขั้นตอนการ ตั้งค่าต่างๆนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ